มาลัยกระแตไต่ไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวกระแตนี้เป็นตาเป็นหูนะคะ แล้วก็เป็นหางของกระแต กระแตก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ซื่อสัตย์แล้วก็ความรักที่ยืนยาวนานนะคะ คนไทยก็นิยมนำไปไหว้พระค่ะ หรือในเทศกาลสำคัญสำคัญต่างๆของประเทศเรานะคะ